อาจเปิดตัว REALME X7 PRO EXTREME EDITION ใช้ชิป DIMENSITY หนึ่งพัน Plus พร้อมจอโค้ง ให้กล้องหลังเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล อาจเปิดตัว REALME X7 PRO EXTREME EDITION ใช้ชิป DIMENSITY หนึ่งพัน Plus พร้อมจอโค้ง ให้กล้องหลังเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล ช่วงปลายปีที่ผ่านมาทาง REALME ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนเรือธงอย่าง REALME X7 Pro ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ล่าสุดก็มีข้อมูลว่าทาง REALME ได้เตรียมที่จะเปิดตัวรุ่นอัปเกรดอย่าง REALME X7 PRO EXTREME EDITION เร็วๆนี้ครับ โดยทาง Digital Chat Station บล็อกเกอร์วงการสมาร์ทโฟนและ ไอ ที ของจีน ได้รายงานว่า REALME X7 PRO EXTREME EDITION ยังคงมีสเปคพื้นฐานที่คล้ายกับ REALME X7 Pro ทางชิปเซ็ต MediaTek DIMENSITY หนึ่งพัน Plus ให้กล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล พร้อมกล้องหลังเลนส์หลักความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว หกสิบห้า วัตต์อีกด้วยครับ แต่สมาร์ทโฟนรุ่น REALME X7 PRO EXTREME EDITION จะมีหน้าจอแบบโค้ง ซึ่งแตกต่างจาก REALME X7 Pro ที่มีหน้าจอแบบแบนครับ ส่วนสเปคที่เหลือเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ